หลายเนาะ
อุ้ย เบิ้งเบิ้งเนี่ย
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ามื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาใส่ตุ่มจ้า
ครับผมในวันที่เท่าใดน้องเพ็ญ
วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 66จ้า
ครับผมในโดมเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
บ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม สวัสดีใส่หวยใส่หองเลยเด้อแม่ใหญ่มื้อนี้ครับผม ให้มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะแม่ใหญ่เนาะว่าสิมานส่ำใดครับมื้อนี้ ไปน้องเพ็ญปะ
ไปจ้า
ไปครับ เริ่มเลยบ่น้องเพ็ญ
แม่น
<coughs> เพิ่นเริ่มเลยครับผม เหยื่อก็ได้โครงไก่คือเก่าครับ ครับผม ใส่เลิกๆโลดน้องเพ็ญหลังแรก นั่นละ
เลิกแห้งได้
เออ
อันนี้บ่
แต่เอาขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้เออฮะ มากับอีสานบ้านฉันคือเก่าครับผม ในเสาแสงอรุณส่องอำไพงามๆครับผมตอนนี้เพราะว่ามาฮอดแต่เช้าแต่ดึกครับผมมาฮอดนี่ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆครับ ใส่หลังไม้ครับผม บางลงรอหลักๆบนน้องเพ็ญ ครับผมก็ได้ย่างมาแล้วครับผมอีสานบ้านฉันกะข้างๆน้องเพ็ญนั่นแหละครับผม มาหาอยู่หากินนำกันครับผม ใส่นี่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เมียนของเลยครับ ไปเลือกหม่องใส่ก่อนเด้อจังลงไปเด้อ
ที่หันเด้อ
จังสิบ่ได้ย้ายตุ่ม
รวมอยู่แล้วเนาะ
ล้มบ่
ล้ม
ไปลุ้นกันหลังหนาครับ ใส่สิเบิดแล้วห่ำนี่เนาะ
<laughs> จะใส่ลายทีหลาย
ฟังเสียงอีสานบ้านฉันครับผม เพิ่นบอกกันน้องแอมบ่แอมอยู่ครับ ครับผม ก็ ย่างในแก่งในหินครับผม หนทางก็ ยากเติบอยู่ครับ เวลาย่างมาก็ได้
หลังสุดท้ายเนาะจ้ะ
ครับผมใส่หกๆแน่ครับ ลองเบิ่ง ลุ้นกันตอนยามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้า
ครับ
มาอ้าย พาไปยามปลา
ถึงเวลาแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ถืกบ่น้องเพ็ญ
ถืกอยู่จ้ะ
ถืกบ่หลายเนาะ
แม่น
ก็มีแน่อยู่ครับผม เดี๋ยว เอา เทเลย ก็ได้แน่อยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ไป ลุ้นกันหลังหน้าเลยครับ คือบ่เนาะน้องเพ็ญเลยมื้อนี้ มันส่งแห่ห่างแต่มื้อนี้ โอ้ ถืกอยู่ตัวนี้ ครับผม ก็มีแน่อยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ปลาซิวเขาครับผม สิหมานบ่หมานเด้อแม่ใหญ่มื้อนี้ ไปเทครับ ตัวงามอยู่เนาะ
บ่ออกก็บ่
ตัวงามอยู่เนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันหลังใหม่ครับ ลุ้นหลังนี้ครับผม
นี่จ้า
ถืกแน่อยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ ครับผม ถือว่าถืกอยู่ครับตอนนี้ เอา เทเลยน้องเพ็ญ ก็ตุ่มบ่โยดเนาะ บ่ทันหมานบ่ ลุ้นกันหลังหน้าเลยครับผม
ปลาค่อกั้ง
สั่นแน่น้องเพ็ญ เออ เอา
บ่ออกเด้อ อุ๊ย ตุ่มขาดเลย
ปลาย่างน้องเพ็ญ
ปลาค่อกั้ง
เอา เทเลยครับ สองตัวบ่
นี่
ปลายังน้องเพ่น
ปลาขี้เดือด
มีแต่ปลาจีเดือดเนาะ
แม่น
ครับผม แดดเนาะ
แม่น มีแต่ปลาจีเดือดเนาะหลังนี้เนาะ โอ้ยบ่ออกปากไหวบ่
หลังคนเกาะ ย่างตัวหนึ่งน้องเพ่น จุดกันล้างหนาครับ
เป็นไง
มาถึงเนาะ
ถือปลาคอกลางตัวหนึง
ยังมาพี่เบิ้ง ครับผมถือแน่อยู่ครับผังมาหลายเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
เอาเทเลยครับ
เทเลยค่ะ
ปลาซิวเขาตัวงามเลย ตาเบาเด้อหมื้นี้ครับ หางย่างหลายหลังอยู่น้องเพ่นเนาะ
จ้า บ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ
มันก็มีมือมานมือบอนละ
ถืออยู่อ้าย
ปลาซิวเขาเนาะน้องเพ่น
แม่นตัวงามเด้
ไป โอเคครับ เทเลย
ถืออยู่อ้าย
โอ้ปลาซิวเขาเนาะน้องเพ่น
แม่น
ตัวงามอยู่เลยเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ
ลองเบิ่งกัน โอ้ ตัวงามอยู่ครับ เอาเทเลย เทข้าน้ำด้วยน้องเพ่น ตัวงามอยู่เนาะ ผม
จ้าสรุปยอดปลามื้อนี้จ้า
ครับผมตัวนี้ของมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ตัวนี้ของอีสานบ้านฉันครับบ่ได้ยามให้เบิ่งเบิ่งผู้หลังเด้อแม่ใหญ่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุผู้สุคนครับ ก็ได้พอได้แล้วแรงอยู่ครับมื้อนี้ก็บ่หมานแฮงครับผมก็พอได้กินได้อยากอยู่ครับ มาใส่โดมก็บ่หมานครับ มื้อใหม่สิได้ไปใส่หม่องใหม่อยู่ครับผม ก่อนสิอำลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุผู้สุคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญครับ อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ ที่รับชมคลิปมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม สิได้อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ